รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือรายการ Greenfarm variety ค่ะ รายการที่นำเสนอสาระในแวดวงการเกษตรหลากมิติหลากสาขา มาเติมเต็มสาระและเติมเต็มความรู้ให้กับท่านผู้ชม ไม่ว่าท่านจะเป็นเกษตรกร ไม่ว่าท่านจะเป็นคนรักต้นไม้ รายการ Greenfarm variety มีคำตอบทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 แห่งนี้แล้วค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะดิฉันอยากจะนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวกับบุคคลอาวุโสในวงการต้นไม้ค่ะ ซึ่งเป้าหมายนั้นอยู่ในพื้นที่ของอำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองค่ะ ที่นี่เป็นธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่รวบรวมพันไม้เขตร้อนชื้นหรือ tropical plant จากหลายๆแห่งเป็นเสมือนปอดของสถานที่แห่งนี้อย่างน่าพิศวงจริงๆ ไปรู้จักกับผู้เป็นเจ้าของด้วยกันในช่วง Inside Farm เลยค่ะ
รายการ Greenfarm variety ช่วง Inside Farm
ค่ะท่านผู้ชมคะและแขกรับเชิญที่รายการของเราจะมา Inside ด้วยในวันนี้นะคะ คุณนพดลนาเงินค่ะ
สวัสดีครับ
ณสถานที่แห่งนี้อาณาบริเวณประมาณ 12 ไร่แห่งนี้ลายล้อมไปด้วยท้องนาใครจะนึกคะว่าสถานที่แห่งนี้ภายใต้การขับเคลื่อนของคุณนพดลนาเงินและครอบครัวใช้เวลากว่า 30 ปี สร้างสรรค์ณจุดนี้ให้เป็นป่าร้อนชื้นแห่งหนึ่ง
ตำบลยี่ล้นตรงที่ตั้งของตะนาวศรีเฟิร์นการ์เด้นนี่นะครับ
ค่ะ
เราย้อนไปประมาณ 30 ปี เวลาหน้าแล้งคือช่วงนี้แหละครับ เดือนมีนาเมษาเนี่ย
อืม อืม
ที่นี้ก็ขาดน้ำแต่พอถึงฤดูกาลน้ำหลากก็ท่วมทุ่งหมด เราก็ต้องสร้างแนวป้องกันน้ำท่วม
ค่ะ
และก็เป็นที่เก็บน้ำสำหรับใช้
ในยามที่แห้งแล้งจากจุดนั้นนะคะทำให้เราได้มีโอกาสมาเห็นว่าอาณาบริเวณของตะนาวศรีเฟิร์นการ์เด้นมีการแบ่งโซนพื้นที่เพื่อปลูกเลี้ยงต้นไม้ที่เลียนแบบธรรมชาติในเขตป่าร้อนชื้นไว้ตั้งแต่เริ่มต้นเปิดประตูบ้านเข้ามาเลย
ในฤดูแล้ง
แต่วันนี้สิ่งที่อยากจะหยิบมาเป็นผลงานอวดท่านผู้ชมก็คือ การรังสรรค์พื้นที่ที่ที่นี่พี่ตุ๊หรือว่าคุณนพดลนาเงินเรียกว่าโรงเรือนสลับน้ำพี่ตุ๊เล่าให้ฟังหน่อยจากจุดกำเนิดของโรงเรือนสลับน้ำตรงจุดนั้นเป้าหมายแรก
ครับ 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 ทำเพื่อที่จะปลูกเลี้ยงพันธุ์พืชในเขตร้อนชื้น
ค่ะ
นะครับให้เจริญเติบโต และก็สมบูรณ์แบบ คือหมายว่าเมื่อโตเต็มวัยแล้วถ้าเป็นเฟิร์นเฟิร์นก็จะสามารถที่จะออกสปอร์ได้สปอร์ปลิวไปติด บริเวณความชื้นของอิฐมอญที่ผมเอามาใช้เฟิร์นสามารถที่จะ
งอก
งอก ขึ้นมาเองได้นอกจากเฟิร์นแล้วต้นไม้ในเขต
ร้อนชื้น
ร้อนชื้นนำเข้ามาจากต่างประเทศเอามาไว้ในโรงเรือนสลับน้ำเนี่ยเขาเจริญเติบโตได้ดี
กลุ่มเฟิร์นที่มันเกิดสปอร์เกิดการผสมกันเองแล้วมันเจริญเติบโตในโรงเรือนสลับน้ำที่เป็นผลงานในอดีต
ครับ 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 มีตั้งแต่เฟิร์นที่อยู่กับพื้นนะครับเฟิร์นที่อิงอาศัยผมยกตัวอย่างผมมีเฟิร์นก้านดำที่นำเข้าจากต่างประเทศ
ค่ะค่ะ
อย่างเป็นเฟิร์นก้านดำไจแอนท์จากประเทศเปรู
อืมอืมอืม
ซึ่งเป็นเฟิร์นก้านดำที่มีขนาดใหญ่ใบใหญ่กับเฟิร์นก้านดำนกจิก
อืม อืมอืม
ซึ่งเป็นของไทยเรา
อืมอืมอืม
ก็อยู่ในโรงเฟิร์นใช่อยู่ด้วยกันปรากฏว่า
ปลูกอยู่ด้วยกัน ทำไปทำมา
สปอร์ของเขา
ผสมกันเอง
ผสมกันเองแล้วก็ปลิวไปติดตามขอบอิฐเนี่ย
เออ อืมอืมอืม
เราก็จะได้เป็น
ลูกใหม่
ไจแอนท์แล้วก็ไม่ใหญ่เท่าต้นแม่
แต่ข้อดีมันคือ
แข็งแรงส่วนเฟิร์นอิงอาศัยนะครับก็กลุ่มเฟิร์นไมโครโซลัมเราได้ซื้อเฟิร์นปีกนกหรือเฟิร์นไมโครโซลัมเนี่ยมาจากประเทศฟิลิปปินส์ที่มีปลายใบ แฉกเป็นหางนางเงือก
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ที่จากฟิลิปปินส์เนี่ย ที่เราได้เข้ามาใหม่ๆเนี่ยมันมีความแฉกเนี่ย ไม่สวยเท่าไหร่แต่พอ
เขามาอยู่ด้วยกัน
ไปอยู่ในโรงเฟิร์นโรงเรือนสลับน้ำเนี่ยกลุ่มไมโครโซลัมเนี่ยเขาจะออกสปอร์ปรากฏว่าสปอร์ปลิวไปอยู่ตามเสาที่เป็นอิฐมอญธรรมดานี่ครับแล้วความชื้นเหมาะสม
อืม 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 อืม
เราได้กลุ่มนี้นะครับ
อืม
จำนวนมหาศาลอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่น่ามหัศจรรย์ก็คือกลุ่ม ไพโลเซียเราได้ไพโลเซียจากอินโดนีเซียซึ่งยักษ์ใหญ่ที่สุดใบใหญ่ยาวที่สุดเราได้ไพโลเซียนะครับจากฟิลิปปินส์
อืม อืมอืม อืม อืมอืม
ที่มีรายละเอียดมีการแฉกของใบ
อืม
เราได้ไพโลเซียมาจากญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งมีการแตกของใบเนี่ยก็ไม่แพ้กับของฟิลิปปินส์ปรากฏว่าเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วเนี่ย
อืม อืมอืม
ปรากฏว่าเราได้ไพโลเซียลูกผสมใหม่ๆ
จากเฟิร์นมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นสิพี่ตุ๊
คือบ้านผมเนี่ยเป็นความโชคดีของตัวผมเองที่ผมกับ
เออ
กับภรรยาผมสีเนี่ยนะคือชอบต้นไม้
อืมอืม อืมอืม
แล้วเรามีผลผลิตของเราเรามีลูก2คนลูกชายก็ชอบต้นไม้
อืม อืมอืม
ลูกสาวก็ชอบต้นไม้เป็นนักล่าพันธุ์พืชเอาเข้ามารวมกันอยู่ใน
<laughs> อาๆๆในโรงเรือนของเราอา
โรงเรือนสลับน้ำ นะครับ ผมยกตัวอย่างถ้าพวกกลุ่มฟิโล
อา
รุ่นเก่าๆเลยตั้งแต่ย้อนหลังไปสัก20กว่าปี25 ปีเนี่ย
อา อาๆอืม
นอกจากฟิโลแล้วก็ยังมีพวก อะโลคาเซียแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยก็เอาเข้าไปปลูกไว้ในนั้นแล้วก็กลุ่มเอลอยอีกกลุ่มนึงก็คือพวกอะโลคาเซียเนี่ยเขาเจริญเติบโตได้ดีจนสุดขีดของเขาแล้วก็สามารถออกดอกเดี๋ยวจะพาพี่หน่อยไปดูว่าเวลาเขาโตเต็มที่แล้วเนี่ยเขามีอายุประมาณ20
อืม ค่ะ อะโลคาเซีย อืมอือ อืม นะคะ ค่ะ ค่ะ
ปีเนี่ยอะโลคาเซียเขาใหญ่โตขนาดไหน
อืม อืมเพราะฉะนั้น ต้องติดตามชมกันในช่วง Inside Farm ช่วงต่อไปค่ะ ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกบลูเม็ดสีฟ้าตราเรือใบไข่มุก ละลายดีละลายไวต้องปุ๋ยไข่มุกบลู